Mini Centrifuge เล็กแต่แรงปั่นดี ไม่มีพลาด สำหรับห้องแลบไหนนะคะที่กำลังมองหาเครื่อง centrifuge ที่มีขนาดเล็กกระทัดรัด ไม่กินเนื้อที่แถมยังแรงดีไม่มีตก วันนี้นะคะหญิงจะมารีวิว Corning Mini Centrifuge ที่จะมาตอบโจทย์ทุกๆแลบเดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในกล่องของเจ้าเครื่อง Corning Mini Centrifuge ตัวนี้เนี่ยเขาให้อะไรเรามาบ้างค่ะ ตัวแรกนะคะในส่วนของตัวเครื่องนะคะมาพร้อมกับอะแดปเตอร์นะคะ 8 ช่องสำหรับหลอดมาตรฐาน 1.5 ถึง 2 ml สำหรับหลอดปั่นเหวี่ยง microcentrifuge ทั่วไปเลยนะคะ ต่อมาเนี่ยเขาแถมในส่วนของอะแดปเตอร์สำหรับ PCR Tube ด้วยนะคะ 0.2 ซึ่งใส่ได้ทั้งที่เป็นแบบ Strip Well 8 ช่องนะคะ กับตัวที่เป็น Individual เนี่ยก็สามารถใส่ได้เช่นกันค่ะ ต่อมานะคะในส่วนของอะแดปเตอร์หัวชาร์จเนี่ยเขาให้อะแดปเตอร์หัวชาร์จมาถึง 4 หัว ซึ่งสามารถใช้ได้ทั่วโลกเลยนะคะ แน่นอนว่า Corning เนี่ยเขามีชื่อเสียงในส่วนของด้าน Worldwide มานานนะเกือบ 10 ปีแล้วค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการทำงานของเจ้าเครื่อง Mini Centrifuge ตัวนี้นะคะ เจ้า Mini Centrifuge ตัวนี้เนี่ยหลักการทำงานง่ายมากเลยนะคะ นั่นก็คือหลังจากที่เราต่อสายไฟนะคะ เข้ากับแหล่งจ่ายไฟแล้วนะคะ เราก็จะมาหันมาดูด้านหลังตรงนี้ค่ะ จะมีปุ่มในสวิตช์นะคะ ในการจ่ายไฟให้ไฟเข้าหรือไฟออกนะคะ การใช้งานของเราก็คือใส่หลอดไซส์ขนาด 1.5 ถึง 2 ml นะคะ ใส่ไปให้มีการ balance กัน จากนั้นค่ะ แค่ปิดฝาเครื่องก็จะเริ่มทำงานได้เลยค่ะ กดลงไปนะคะ ล็อกหนึ่ง เป็นไงคะ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ เครื่องเนี่ยเขาก็จะทำการปั่นหมุนตามระยะเวลาที่เราต้องการนะคะ ซึ่งตอนนี้เราต้องจับเวลาเองนะคะ โดยรอบความเร็วนะคะจะอยู่ที่ 6,000 RPM หรือ 2,000 xG นั่นเองนะคะ หลังจากที่เราปั่นสารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็แค่กดปุ่มสีเทาด้านหน้าค่ะ เครื่องก็จะหยุดทำงานโดยอัตโนมัติเลยนะคะ แค่นี้เองการทำงานเนี่ยง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ
โอเคค่ะ หญิงขอสรุปจุดเด่น 5 ข้อชัดๆ ของเจ้าเครื่องนี้กันเลยนะคะ ข้อแรกก็คือสามารถปรับเปลี่ยนโรเตอร์ได้เองนะคะ ก็คือง่ายมากๆ ไม่จำเป็นต้องใช้เครื่องมือใด ๆ เลยค่ะ 2 นะคะ มีระบบเบรกอิเล็กทรอนิกส์นะคะ ที่เป็นอัตโนมัติช่วยชะลอความเร็วของเครื่องปั่น เมื่อปั่นเสร็จจะค่อยๆลดความเร็วอย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองค่ะ ข้อ 3 นะคะ ออกแบบให้กระทัดรัดและทนทานทำให้สามารถรองรับการทำงานได้อย่างต่อเนื่องนะคะ แม้ในห้องแลบที่มีพื้นที่น้อยก็ใช้ได้ไม่เกะกะแน่นอนค่ะ
ข้อ 4 นะคะ ฝาปิดมีตัวล็อก 2 ชั้นนะคะ กันตัวหลอดข้างในเนี่ยกระเด็นออกมาช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการใช้งานมากยิ่งขึ้นค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะ ดีไซน์ของเครื่องเนี่ยทันสมัยออกแบบมาเพื่อให้จับถนัดมือน้ำหนักเบาและเคลื่อนย้ายสะดวกแน่นอนค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการรีวิวของหญิงวันนี้สำหรับห้องแลบไหนนะคะ ที่กำลังมองหาเครื่อง centrifuge ที่มีขนาดเล็กกระทัดรัดและเต็มเปี่ยมไปด้วยคุณภาพขนาดนี้นะคะ สนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่ www.anhsci.com นะคะ หรือตัวแทนจำหน่ายในเขตของท่านนั่นเองค่ะ ครั้งหน้าถ้าอยากรู้ว่าหญิงจะมารีวิว product ไหน อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย